มีพระทองคำกรอบทองคำไม่ต้องรอคิวนาน ช่องพิเศษรวดเร็วทันใจ พระอยู่ในกรอบไม่ต้องแกะให้เจ็บมือปวดใจ ดูแลโดยทีมผู้เชี่ยวชาญมาตรฐานทุกขั้นตอน เครื่องเช็คเปอร์เซ็นต์มาตรฐานระดับสากล
เงินสดหรือโอนครับ
เงินสดครับ
หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นสองพันหกร้อยครับ
โอเคครับ
หนึ่งล้าน ห้าแสน
โอเคครับปาเสร็จเลยครับ
สามหมื่นสองพันห้าร้อยครับ
ขอบคุณครับ
ที่ใช้บริการครับ มีอะไรเรียนเชิญได้เลยนะครับ
โอเคครับ ปักหมุดพจน์ท่าพระจันทร์และเดินทางปิดวันเสาร์แค่วันเดียวครับ